ไปที่จังหวัดตรัง เกี่ยวกับ เขามีการ จัดงานยุทธจักรอาหารอร่อย ที่ เมืองตรัง นะครับ ทุ่มทุนการจัดงานกว่า สองจุดแปด ล้าน จัดงานยุทธการอาหารอร่อยยุทธจักรอาหารอร่อยเนี่ยในวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน มีการจัดงานที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดตรัง ที่ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรัง และก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายทรงกฎสว่างวงพร้อมด้วยนางสาว จิราวดีอ่อนวง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง นายสุธรรม เศรษฐพิสารประธานหอการค้าจังหวัดตรังนะครับและอีกมากมายเลย นะครับ เข้าร่วมงาน ร้านอาหารและมาดูร้านอาหารต่างๆเนี่ยมีผู้ประกอบการร้านอาหาร ชุมชนจังหวัดตรังกว่าร้อยล้าน นะครับในงานเนี่ยจัดระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ที่บริเวณลานจอดหน้าห้างสรรพสินค้า โรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดตรังงบประมาณในการจัดในครั้งนี้เนี่ยนะครับ สองจุดแปด ล้านบาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ตลอดจนส่งเสริม ให้อาหารตรังเนี่ยเป็นที่รู้จักกับนักท่องเที่ยวและก็ต่อยอด ซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อเป็นไปตาม การเตรียมผลักดันยื่นสู่การพิจารณาของเวที ยูเนสโกในการพิจารณาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโครงการการขับเคลื่อนของจังหวัดตรังสู่ เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร นะครับ อันนี้ก็ ไปไปไปช็อปไปชิมกันนะวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม
บ้านบ้าน ทีวี